Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time.
ครับ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมมาสด้าทีทีศรีสะเกษหาง่ายครับ โดยโชว์รูมที่ผมอยู่ จะตั้งอยู่ใกล้กับสะพานขาว ติดกับถนนใหญ่เส้นศรีสะเกษอุทุมพรพิสัย ใกล้ห้างบิ๊กซีนั่นเอง วันนี้นะครับผมอยู่กับรถที่สุดฮิตที่สุด แล้วก็สุดฮอตที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เขาก็คือ crossover SUV นะครับ New Mazda CX-30 นะครับ คันนี้สีขาวมุก หรือว่าสีขาว Snowflake White Pearl นะครับ เกรด SP นะครับคันนี้ รถคันนี้นะครับจะนำไปโชว์ที่โลตัสศรีสะเกษนะครับ ต้นเดือนนี้เองนะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากจะชมรถจริง ก็ไปพบไปเจอน้องเขาได้นะครับ อยู่ที่โลตัสศรีสะเกษนะครับ ฝั่งทางไปอุบลเนาะก็สามารถไปพบไปเจอกันได้นะครับ รถคันนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะครับ เราไปดูตัวรถกันเลยไป สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับผมอยู่กับรถ crossover SUV New Mazda CX-30 นะครับเกรด SP ราคา 1,199,000 บาทนะครับ ในสีปกติ ส่วนคันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกจะมีค่าสี 10,000 บาทนั่นเอง เกรด SP นะครับ เกรดตัวท็อปเนาะได้อะไรบ้าง จะเห็นได้ว่านะครับ เกรดตัวท็อปตรงโลโก้ตรงนี้จะมีแผ่นอะคริลิกเคลือบ นั่นหมายความว่าเป็นเกรด SP นั่นเอง กล้องรอบคัน ในโลโก้ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเรดาร์ฝังอยู่ด้านในนะครับ ก็จะมีระบบ MRCC Mazda Radar Cruise Control กับ Smart Brake Support นะครับ ใช้เรดาร์ตัวนี้ตรวจจับเบรกอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ กระจังหน้าเป็นสีดำเงา Piano Black นี่สวยงามมาก สปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ กระจังหน้า Signature Wing นะครับทำให้รถมีความหรูหรามากนะครับ นี่ ไฟหน้าเป็นโคม LED Projector พร้อม Daytime Running Lamp นะครับ โคม LED นะครับก็ให้ความสว่างมากนะครับ แต่ว่าเขาจะไม่ร้อนเหมือนหลอดฮาโลเจนสมัยแต่ก่อนนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ไฟเลี้ยวแบบ multi-reflector นะครับ คิ้วสีดำนี้นะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ คิ้วซุ้มล้อนี่ทำให้รถมีความสปอร์ตเลยทีเดียว ล้อนะครับเขาก็จะมาในล้อแม็กอันรอยขนาด 18 นิ้วพร้อมยางดันรอบ ขนาดยางนะครับอยู่ที่ 215/55 R18 99 H นั่นเองนะครับ ล้อหน้าเป็นดิสเบรกล้อหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกัน ระบบการสั่นสะเทือนนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson strut และเหล็กกันโคลงนี่ Mazda เรานะครับจะมีระบบ GVC Plus ขนาดหักเลี้ยว หรือว่าคืนพวงมาลัยนี่รถจะช่วยเบรกให้ล้อหน้าฝั่งนอกโค้ง ทำให้รถ Mazda นะครับเข้าโค้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือว่าตอนหักหลบนี่รถจะเสียอาการโคลงตัว น้อยสุด นี่คือระบบ GVC Plus สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ มาดูตรงกระจกตรงนี้หน่อยนะครับ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถไฟเลี้ยวแบบ multi-reflector ปรับอัตโนมัติ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับตัวนี้ ไม้ปัดน้ำฝนนะครับ จะถูกซ่อนไว้นะครับในเจน7สายฉีดนะครับ จะถูกเดินเข้ามาเลยนะครับ ตอนฉีดนี่ น้ำจะไม่บดบังทัศนวิสัยนะครับ เกรด SP ก็จะได้หลังคาซันรูฟมาจากโรงงาน นี่ เสา A เสา B เสา C นะครับ เป็นสีดำเงา piano black นะครับ ระบบประตูนะครับ เป็นแบบ Smart Keyless Entry 80 เซนนะครับ สามารถกด เปิดได้เลยนะครับ ไม่ใช่กดนะ สัมผัสเนาะสัมผัสด้วยความร้อนนะครับ ตัวนี้พรีเมียมมาก เปิดประตูได้เลยนะครับ คิ้วนี่สปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ สีดำนะครับ ให้ความสปอร์ตมากนะครับ มาจากโรงงาน นี่ ล้อหลังก็เป็น ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วเช่นเดียวกัน ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ มาดูด้านท้ายกันหน่อย นี่ด้านท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวแบบ multi-reflector นะครับ ตัวนี้เป็นท่อจริงทั้งสองอันนะท่านผู้ชม นี่ ไฟทับทิมมาจากโรงงานนะครับ front Skyactiv G แล้วก็ CX30 นะครับ ฝาท้ายนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะ แต่รถคันนี้ยังไม่ PDI นะครับ ผมไม่เปิดดูไม่ได้เนาะ ไฟฟ้าหลังมีให้นะครับ เส้นแดงๆนี้ ด้านบนจะเป็นสีดำเงา ดำเงาก็ให้ความสปอร์ตโดยทีเดียวนะครับ ตอนนี้จะค่ำแล้ว รู้สึกว่าจะเกือบ1 ทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เสียงก็แหบแล้ว คลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นน้ำจิ้มแล้วกันเนาะ ระบบความปลอดภัยขั้นสูงให้ถึง 12 ตัวนะครับ ด้านหลังก็จะมี RCTA ABSM นะครับ Smart Brake Support Recrossing Smart Brake Support Reverse มีให้หมดนะครับ พวกนี้ เบรกข้างหน้าทั้งหลังเลยนะครับ มีให้ครบ นี่ A-Back นะครับ มีให้ถึง 7 ลูกเลยทีเดียว โอ้ย ได้เยอะมากๆเลยนะครับ พร้อมลำโพง Bose ลำโพง Bose ได้กี่ตัวเอ่ย 12 ตัวเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยเนาะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ไป มันก็จะค่ำเลยครับท่านผู้ชมนะครับ <laughs> เตรียมไปออกบูธกันในบรรถ่ายน้ำจิ้มนะครับคลิปนี้ เบาะปรับไฟฟ้าได้ 10 ทิศทางด้านหลังแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ เป็นเบาะ สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ หรือว่าสีดำก็ได้เนาะนี่ A-back มีปีกโอบกระชับนะครับ ตัวนี้ตอนนี้มันจะค่ำแล้วนะครับรีบถ่ายกันหน่อย ก็เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวนี้ นี่มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ จอ MED เป็นแบบดิจิตอลนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ จอกลาง 8.8 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ตั้งค่าการใช้งานต่างๆ นะ แอร์แยกฝั่งได้นะครับ ซ้ายขวา เกียร์ Skyactiv Drive 6 speed พร้อมปุ่ม Center Commander นะครับ ออโต้โฮมีให้ เบรกมือไฟฟ้ามีให้ สปอร์ตมีให้นะครับ สามารถเข้าแบบ manual mode ได้ด้วยนะ Sport Paddle Shift มีไหม มีนะครับ Sport Paddle Shift มีให้นะครับ นี่ครับ กดตรงนี้ ระบบไฟหน้าอัจฉริยะก็จะทำงานเนาะท่านผู้ชม สวยงามนะครับ มาดูด้านหลังกันหน่อยมันจะมืดแล้วนะครับ นี่ เป็นเบาะแบบนี้นะครับ ด้านหลัง สวยงามนะครับ แอร์ตอนหลังมีให้นะครับ นี่ มืดได้ยังส่งให้จะมืดแล้วนี่ <laughs> โอ้ยมืดแล้วนี่ เอาประมาณนี้นะครับผม เป็นน้ำจิ้มแล้วกันครับคลิปนี้ ก็ค่ำแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะชัดเจนไหมนะครับ วันนี้ถ่ายทำกัน มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับท่านผู้ชม เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับ เครื่อง 2,000 Double Overhead camshaft แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์วนี่ ระบบท่อไอเสียแบบ 421 พร้อมระบบ i-Stop นี่ ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ ม้า 165 ตัวที่ 6,000 รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ 213 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที ระบบการฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เป็นแบบ Electronic Direct Injection นี่ อัตราสิ้นเปลืองนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ 15.4 กิโลเมตรต่อลิตร เป็นรถเครื่อง 2,000 นะครับ แต่ว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับท่านผู้ชม แล้วก็แรงด้วยนะ ด้านบนก็จะมีฉนวนกันความร้อนนะครับ สวยงามนะครับ การจัดวางตำแหน่งของเครื่องยนต์นี่ถือว่าลงตัวเลยทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นระดับน้ำหม้อน้ำนะท่านผู้ชม เปิดฝาดำออกเติม มีบอก low กับ full เนาะบอกระดับ อันนี้เติมน้ำไม่ปัดน้ำฝน นะครับ ฝานี้ไม่แนะนำให้เปิดนะ นี่กรองอากาศ แบตเตอรี่ ใครอยากรู้ว่ารถตัวเองนี่ใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่กี่แอมป์ ให้เอาจำนวน cc รถนะครับ หารด้วย 30 ก็จะเป็นขนาดของแบตเตอรี่ของเรานะครับ นี่ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ ที่ผมได้ไปอบรมมา ครับเป็นไงครับ คันนี้นะครับ CX30 Crossover SUV นะครับ คันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มแล้วกันเนาะท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านเลย วาจาใดที่กล่าวไปไม่ถูกต้อง วาจาใดที่กล่าวไปไม่สุภาพ บ่าวธงเมืองศรีก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.